โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับผม คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม จัดของ cash ด้วยงบหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จัดเสร็จไปแล้วนะครับ ของ cash ที่ผมใส่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผมแต่ละชิ้นนะเนาะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ ปิ้ง ประมาณนั้นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ status เนี่ยก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ skill เนี่ยก็จะใส่เป็น E บวกแปดนะครับผมเวลาใส่เซตก็จะเป็นบวกเก้าเนาะ แล้วก็ฉายานะครับผมฉายาผมจะใส่เป็น Shadow นะครับผม อ่า ก็ใครอยากจะจัดของ cash ตามผมก็แนะนำให้มีฉายา Shadow ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ crit rate เนี่ยเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้สเปรย์เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยหน่วยนะ mana ก็เพิ่มมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมไม่นับ status อื่นแล้วกันนะ โอเค สัตว์เลี้ยงก็ มีประมาณนี้นะครับผม โดยวันนี้นะครับผมผมจะเอาของ cash งบหนึ่งร้อยบาทที่ผมจัดมานะครับ ไปลง Grave หนึ่งนะครับผมอืม แล้วก็เป็นเซตไรเดอร์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะไปลงเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอลงเป็นสามจอนะครับเพราะว่า คอมหนึ่งเครื่องเนี่ย ก็เปิดได้สามจอเนาะส่วนคนส่วนมากผมไม่รู้หรอกว่าฟาร์มสามจอสี่จอนะแต่ว่าคอมหนึ่งเครื่องมันเปิดได้แค่สามจอเนาะ อืม แต่ถ้าใครอยากจะจัดของตามเนี้ยเนี่ย แล้วแบบ เอออยากจะลงสี่จออ่ะ ผมก็ แนะนำให้หา E บวกเก้ามาใส่นะอืม หรือไม่ก็ไปหาของ cash อื่นใส่เหอะนะครับ นี่ ไรเดอร์เป็นเซตหนึ่งที่แบบ ยอดนิยมมากนะครับหลังจากที่เกมมันปรับสมดุลดันใหม่นะครับ มันก็ไม่ได้ปรับดันใหม่หรอกมันปรับสมดุลทุกดันเลยให้แบบว่า เออมันยากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกัน E นะครับ แต่ว่ากัน E เนี่ยไม่ได้ ขึ้นกับบอสนะครับมันเป็นแบบว่ากับลูกกระจอกนะครับแค่บางตัวนะมันจะมีกัน E แต่กับบอสนี่ก็ไม่มีนะครับมันก็ E ได้เหมือนเดิมแหละ คลิปนี้ขอปั๊มยา E เลยแล้วกันนะครับ คือแล้วก็มันปรับเลือดบอสเพิ่มด้วยนะ อืม เผื่อใครไม่รู้ จากที่เลือดมันประมาณแสนห้านะครับ เขาปรับเพิ่มมาประมาณ เจ็ดแปดแสนนะ ถ้าตีสาม สามจอสี่จอเนี่ย มันจะตกประมาณล้านกว่าเลยนะ ซึ่งเป็นจำนวนที่แบบเยอะมากเลย เราแบบว่าต้อง E หลายทีนะครับ และแน่นอนครับ มันไม่ได้ปรับแค่ เอ่อ ตัวบอส เอ่อ เกรฟหนึ่งนะครับ เกรฟสอง เกรฟสามก็ปรับเพิ่มนะครับ แล้วก็เกรฟสี่นี่ไม่ได้ปรับเพิ่มนะ รู้สึก แล้วก็ เอ่อ ตัวดันโจ๊กเกอร์เนี่ยปรับเพิ่มมาด้วยนะครับ จากที่เลื่อนมันประมาณแสนห้าปรับมาเป็นห้าแสนนะครับ ถ้าสี่จอก็ตกประมาณเจ็ดแสนห้านะครับ อืม ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ อืม ซึ่งโตต้องทำของเยอะ ถ้าอยากจะวันฮิตมันจริงๆนะ อุ๊ย แย่แล้ว โดนชน นี่แน่ เออ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับใครที่ลงเกฟหนึ่ง เกฟสอง เกฟสามนะครับ ถ้าแบบว่าเวลาตัวไก่เราตายระหว่างทางอะ แนะนำให้รีบชุบนะ อุ๊ย ขอแป๊บหนึ่ง อุ๊ย โอเค เออ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อ ไอเวลาตัวไก่มันตายระหว่างทางเนี่ย แนะนำให้รีบชุบ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบชุบเนี่ย เวลามันจะไหลนะครับ เราจะเสียเวลานะ อืม หรือไม่ก็ปล่อยตัวไก่ให้ตายไปเลยทีเดียวนะครับ แบบว่า ตัวไก่ในตี้ทุกตัว อืม ปล่อยให้ตายไปเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรอีก แล้วก็ประหยัดชุบด้วยนะครับ ขออีก่อน เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่มีกันอี น่ารำคาญมากเลย แล้วแบบเป็นไอ้ตัวพายุแดงอ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะทันหรือเปล่า จะพยายามนะครับ ถึงห้องบอสแล้วนะครับผม แนะนำให้ปั๊มมานาให้เต็มเลยนะครับ มา อุ๊ย โอ้โห แม่งคิว ได้อยู่ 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 อย่างนี้ได้อยู่ อย่างนี้ได้อยู่ อุ้ย ทันไหมวะ อุ้ย เหี้ย อืม โอเค ได้อยู่ อ้า โอ้ พายุแดงน่ารำคาญมากอะ อุ้ย แย่แล้ว ทันไหมวะ อุ้ย โอเค แล้วก็รีบชุบ ทันไหมนี่ เอ้ย ทันอยู่ ทันอยู่ โอเค ไม่เกินสองนาทีสี่สิบ เออ ผมลืมบอกนะ ถึงแม้มันจะปรับให้มี เอ่อ ลูกกระจอกมีกัน E แล้วก็ปรับเลือดบอสเพิ่มเนี่ย แต่ว่ามันปรับเวลาให้มันเพิ่มขึ้นด้วยนะ จากที่มันจบหนึ่งนาทีห้าสิบอะ แบบว่าถ้าเกิน ถ้ามันเกินหนึ่งนาทีห้าสิบ แล้วมันจะไม่ได้เอสอะ มันปรับเพิ่มเป็นสองนาทีสี่สิบนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็ดันเกมเนี่ยมันทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วย เนี่ย คุณเห็นไอ้ตัวคูปองตัวนี้ปะแรงไอ้ตัวคูปอง A อะ เป็นตัวคูปองที่มีราคามากที่สุดในบรรดา เอ่อ เกฟทุกเกฟเลยนะครับ ไม่นับเกฟสี่นะ นับแบบว่าเกฟสองกับเกฟสามนะ เกฟสี่มันไม่มี drop อยู่แล้ว คือไอ้เกฟสามเนี่ยราคาโคตรถูกเลย ไอ้คูปองจากเกฟสามอะ ถ้าแพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น เอ่อ คูปองจากเกฟสองนะ แต่ว่าคูปองจากเกฟหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบว่าแพงที่สุดและเป็นที่ต้องการในตลาดมากที่สุดนะครับ ผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีคนรับชิ้นละ ยี่สิบห้าเค เลยนะ อืม ถือว่าเป็นแบบราคาแม่งสูงมาก ถ้าในสองก็ตกประมาณ ยี่สิบแปดเค นะครับ ต่อหนึ่งคูปองนะครับ อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผม